ถึงแม้ว่า Toyota Sienna จะมีภายในที่ไม่หรูหราเท่า Alphard แต่ความอเนกประสงค์นั้นจะเต็มเอาใจพ่อบ้านและแม่บ้านในฝั่งอเมริกาแน่นอน ล่าสุดก็ได้ออกรุ่นปรับอุปกรณ์ เขาปรับตรงไหนไปดู เริ่มจากดีไซน์ภายนอกในรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ลายกลีบดอกไม้ 5 กลีบ ส่วนด้านหลังก็จะมีการปรับโลโก้ไฮบริดเป็นคำว่า HEV และมีโลโก้ Beyond Zero ซึ่งจะเหมือนกับ Yaris Cross และ Corolla Cross บ้านเรา ซึ่งแน่นอนว่า Sienna ในอเมริกาเหนือจะให้ขุมพลังแบบนี้ครบทุกรุ่น สำหรับสีตัวรถก็จะมีสีเทา Magnetic Grey ที่จะมีการปรับเฉดใหม่จากสีเดิมให้ดูทันสมัยขึ้น แต่น่าเสียดายที่ว่าสีทองแดงที่เคยมีอยู่นั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไฮไลท์หลักอยู่ที่ภายในห้องโดยสารที่จะมีการปรับลายไม้เป็นสีน้ำตาลที่ดูหรูหราขึ้น และจะมีการปรับอุปกรณ์ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรวัดจะมีจอขนาด 12.3 นิ้ว กราฟิกนั้นก็จะเหมือนกับรถหลายๆรุ่นในบ้านเราเป๊ะเลย ส่วนจอกลางก็จะขยายขนาดเป็น 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายครบทุกรุ่น พร้อมกับอัปเกรด USB เป็นแบบ Type C แต่ถึงกระนั้นก็จะมี 3 ออปชันใหม่ๆสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ เริ่มจากออปชันแรกนั่นก็คือตู้เย็น ถึงแม้ว่ารถหลายๆรุ่นก็จะมีตู้เย็น แต่ตู้เย็นที่จะมาเป็นแบบจริงจังนั้น นอกจากเกียร์ EV5 ก็จะมีรุ่นนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะสามารถปรับให้เย็นกว่าปกติได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่ใช่แค่เอาแอร์ในรถมาเลี้ยงอุณหภูมิให้คงที่ และเน้นไปที่อลูมิเนียมเป็นหลักเหมือนกับ Hilux Revo และ Fortuner แต่อย่างใด ออปชั่นต่อมาก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่น ที่แม้ว่า Honda Odyssey ติดตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 แล้ว แต่อย่าลืมว่าออปชั่นพวกนี้มักจะมีประโยชน์ตรงที่เวลาลูกๆทำกิจกรรมอะไรที่เลอะเทอะ ออปชั่นนี้จะเคลียร์และรับจบให้ครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ระบบเตือนเมื่อลืมของหลังเบาะ ซึ่งจะมีความ advance กว่าปกติตรงที่ พอลืมของครั้งแรกปุ๊บ รถก็จะมีเสียงแตรดังถึง 4 นาที แต่ถ้าเกิดว่ายังเพิกเฉยอีก ระบบก็จะส่ง SMS ไปยังผู้ขับขี่ว่าคุณลืมของหลังเบาะแล้วนะ แต่ถ้ายังเพิกเฉยอีก ระบบก็จะเรียกรถฉุกเฉินมาให้พร้อมเลย เรียกได้เลยว่าเป็นออปชันที่ไฮเทคสุดๆ และอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี อย่างที่บอกไปทุกรุ่นก็จะมาพร้อมกับเครื่องเบนซินไฮบริด 2.5 ลิตรแบบ Dynamic Force กำลังรวมจะอยู่ที่ 245 แรงม้า ตีเป็น PS อยู่ที่ 248 PS แบ่งเป็นเครื่องยนต์ 189 แรงม้า หรือ 192 PS ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 239 นิวตันเมตร ขณะที่มอเตอร์หน้าก็จะมีกำลัง 180 แรงม้า หรือ 183 PS แรงบิด 270 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ล็อกอัตราทดถึง 8 จังหวะ แต่ในขณะเดียวกัน โดยรุ่นขับเคลื่อน4ล้อก็จะมาพร้อมกับมอเตอร์ด้านหลังที่จะมีกำลัง 54 แรงม้า หรือ 55 PS แรงบิด 121 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นขุมพลังที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามีระบบขับสี่ช่วยให้การขับรถนั้นดีขึ้นอีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ ใครที่อยู่ในอเมริกาก็ไปดูตัวจริงได้ภายในสิ้นปีนี้ ส่วนประเทศไทยแม้ว่ารุ่นนี้จะไม่เข้ามาขายอย่างเป็นทางการ ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีรถรุ่นนี้หลุดมากี่คัน